ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุเพลิงไหม้รุนแรงที่สกีรีสอร์ทคาทันคายาในจังหวัดโบลูทางตะวันตกเฉียงเหนือของตุรกีเพิ่มขึ้นเป็น 76 รายแล้ว และมีผู้ต้องสงสัยว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องถูกควบคุมตัว 9 คน ปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยในพื้นที่ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว โดยจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 76 ราย และขณะนี้ทางการกำลังดำเนินการสืบสวนสอบสวนเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดของวันอังคาร 21 มกราคม ขณะมีแขกผู้เข้าพักมากถึง 238 คนโดยไฟลุกลามอย่างรวดเร็วไปทั่วโรงแรมไม้สูง 12 ชั้น ซึ่งการสอบสวนเบื้องต้นชี้ว่าเพลิงไหม้น่าจะเริ่มต้นจากบริเวณร้านอาหารบนชั้นที่ 4 ก่อนลุกลามขึ้นไปยังชั้นบนของอาคาร ด้านประธานาธิบดีตุรกีประกาศไว้อาลัยทั่วประเทศ และกล่าวว่าผู้ที่ก่อให้เกิดภัยพิบัติครั้งนี้ไม่ว่าจะโดยวิธีการใดก็ตาม รวมถึงผู้ที่มีความประมาทเลินเล่อและก่อความผิดพลาดจะต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย